กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับเกมใหม่ครับ แหมไม่ได้ทำไม่ได้พูดอย่างนี้ตั้งนานอะ คือวันนี้จะมาเล่นอีกแล้ว วันนี้เอาเป็น พี ซี อี พี สองแล้วกัน แต่ไม่ได้ต่อจาก อี พี แรก เริ่มต้นใหม่มารับสมัคร Xbox ด้วย ไม่มีลิงก์นะสอนสมัครเนี่ย เอาเป็น easy mode เอานี่ไปด้วย เอาแบบนี้ไม่เอา เลิกไปเลย เสียดายที่ไม่ได้ตั้งชื่อแบบเรื่องเลย เร็ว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  เอ๊ะ อู้ เสียงที่คุ้นเคย น่าคิดถึง เร็วๆสิ ฮะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ช่างมันเถอะ เบลอมอะไรอ่ะ นี่ไงที่สมัคร Xbox อะ มาช้าเหลือเกิน แล้วเลื่อนได้แล้วเนี่ย โทรศัพท์รุ่นใหม่นี่มันดีจริงๆ ลื่นเวอร์โคตร เฮ้ย เกม Minecraft ฉบับเวอร์ชันเก่ามันไม่มีดวงอาทิตย์และก้อนเมฆ เหรอ เฮ้ยขนแกะ มานี่ มาแกะให้ฉัน ฮ่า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  ฆ่าขนแกะ ใช่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ลูกแกะตัวใหญ่นี่ เจอหินแล้ว แล้วก็จับ แล้วก็เจอแกะด้วย เอาขนมาให้ฉัน เออ สงสัยคงเป็นเพราะที่การตั้งค่าของครูทำให้มันมี การปลดล็อกของ หนึ่งจุดแปด มั้ง เพราะกลัวกูตั้งกดตั้งค่ามั่วมากเลย เอาเถอะ ไงก็ขุดหินก่อน เอ้า เป็นไรวะ เฮ้ย ไปไหนอะ มาเนี่ย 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 เอ้ย ไปหลุมอื่นดีกว่า หู นั่นหิมะใช่ไหมเนี่ย เวอร์ชันเก่ามันไม่เป็นอย่างนี้เนี่ย เอานี่ฉันเดินมาจากไหน กูรู้ละ กูจะท่า ถิ่นฐานที่นี่เนี่ย เมื่อกี้เจอเลือดฐานด้วย เห็นไหม หนึ่งจุดสิบแปด ปึ๊บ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 ตกใจหมด มันเกิดอะไรขึ้น ทานตะวันมันเป็นเอาสีเหลือง ค่ะ มีเวลาเหลือให้เป็นประโยชน์ ทุกคนจำคำนี้ไว้ ทรายอยู่ตรงนี้พอดีเลย เดี๋ยวทำพวกก่อน ตกครับอยู่นี่ รู้สึกไม่ปลอดภัย ตอนนี้ก็ต้องหาขนแกะ จะคุกแค่มากันไหนนี่วะ แกะ เอาหิน คนมีไหมเนี่ย
เข้าบ้านไปแล้ว เดินไปแล้ว
ทำกระจกก่อนดีกว่า ค่อนข้างจะมืดแล้วฮะ อุ้ย แล้วไอ้ร่องนี้มึงเหลือไว้ทำไม เออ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  ก็ฉันก็มอนสเตอร์กระโดดได้ รู้สึกไม่ปลอดภัยไป โหมดก่อน ทำประตูงั้นเหรอ ได้แค่อันเดียวบ้าหรือเปล่า ปะ ปะ แล้วก็แปะ จะถ่ายแล้ว ช้าจัง ออกไป ถ้าเป็นดังฉันดี มีอยู่ ปิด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  ปิด ปิดปิดปิด อาจจะปิดนิดทำไม คืน อืมอืมอืม เรื่องแน่นอนไอ้มันแบบนี้ เอาไม่ใช่ทำหรอก ตึกตึกเตอ เอาแค่นี้ In the warmness in the world, Get my phone is say nine. Can I need sweet side in? Can I take it on the last fly? And love is not an eye. Can't find it small way. And I go no side. แกะแกะแกะมาพอดีเลย ตึ๊ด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  คำเตือนได้แล้วก็ นอนหลับฝันดี